สวัสดีค่ะวันนี้พี่อ้อมจะมาสอนพับจรวดรูปทรงแปลกๆนะคะแต่ว่าร่อนดีอีกแบบหนึ่งนะคะวิธีการพับก็ไม่ยากเลยเดี๋ยวเรามาดูวิธีการพับกันเลยนะคะ มาเริ่มพับกันเลยนะคะอันดับแรกนะคะเราก็จะพับเส้นตัดตรงนี้นะคะ นี่นะคะพับเข้ามาเลย พับให้ได้สามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ นี่นะคะแล้วรีดได้เลย นี่นะคะเราก็จะได้เส้นตรงนี้นะคะหลังจากนั้นนะคะเราก็จะพับอีกฝั่งหนึ่งนะคะ นี่นะคะเมื่อเปิดขึ้นนะคะเราก็จะได้สองเส้นตัดกันแล้วนะคะแล้วขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะพับเส้นตรงกลางตรงนี้นะคะโดยที่เราจะพลิกมาด้านหลังค่ะ แล้วกดที่จุดตัดนะคะแล้วพับลงมาได้เลยค่ะ นะคะให้ส่วนมุมของกระดาษนะคะตรงกับขอบนะคะนี่นะคะเรารีดด้านบนได้เลยค่ะ หลังจากนั้นก็เปิดขึ้นนะคะเราก็จะได้ทั้งหมดสามเส้นตัดกันแล้วนะคะแล้วขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะพลิกกลับมาหน้าเดิมค่ะ แล้วกดตรงกลางนะคะ นะคะแล้วเราก็จะบีบทั้งสองข้างเข้ามาพร้อมกันแบบนี้ค่ะ แล้วกดด้านบนลงมาเลย นี่นะคะก็จะได้ในลักษณะนี้นะคะแล้วขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะเปิดฝั่งขวากลับมาฝั่งซ้ายก่อนนะคะ นี่นะคะแล้วเราก็จะพับส่วนนี้นะคะด้านล่างนี้นะคะลงมาแบบนี้ค่ะ นี่นะคะให้ขอบนะคะตรงกับเส้นแบ่งครึ่งกลางนะคะ แบบนี้นะคะ นี่นะคะแล้วเราก็จะพลิกกลับมานะคะฝั่งซ้ายมาไว้ฝั่งขวานะคะแบบนี้นะคะแล้วเราก็จะพับเหมือนกันเลยแบบนี้นะคะ แล้วรีดได้เลย นี่นะคะเมื่อเปิดออกนะคะก็จะออกมาลักษณะนี้นะคะแล้วขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะทำการพับส่วนนี้นะคะแผ่นที่อยู่ด้านล่างนะคะกลับมานะคะ นี่นะคะ โดยให้ห่างจากขอบด้านบนลงมาประมาณห้าเซนนะคะนี่นะคะแล้วเราก็ใช้มือกดไว้ค่ะ แล้วพับออกมาในลักษณะนี้นะคะ นี่นะคะอีกข้างนึงก็ทำเหมือนกันเลย นี่นะคะเราก็จะใช้นิ้วกดไว้นะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะพับออกมาแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ เมื่อเปิดตรงกลางออกก็จะออกมาในลักษณะนี้นะคะ แล้วขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะพับด้านบนนะคะ นี่นะคะ พับให้เป็นมุมแหลมๆแบบนี้นะคะ แล้วรีดนะคะ ให้เกิดรอยก่อนนะคะ นี่นะคะ เราก็จะได้รอยที่หนึ่งแล้วนะคะ แล้วขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็จะพับด้านล่างขึ้นมานะคะ นี่นะคะ เมื่อเปิดออกมานะคะ เราก็จะได้สองเส้นตัดกันแบบนี้นะคะ แล้วขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะทำการบีบทั้งสองเส้นเข้ามาพร้อมกันแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ ส่วนมืออีกข้างนึงนะคะ เราก็จะจัดส่วนนี้นะคะ นะคะ ให้ได้ปลายแหลมๆแบบนี้นะคะ
ยาวไปยาวไป
แล้วเราก็พับไปด้านบนก่อนนะคะ นี่นะคะ ส่วนอีกข้างนึงก็ทำเหมือนกันเลย นี่นะคะ แล้วเราก็จะรีดให้เกิดรอยแบบนี้นะคะ นะคะ เปิดขึ้นนะคะ แล้วก็พับด้านล่างขึ้นไปค่ะ นี่นะคะ เมื่อเปิดออกมานะคะ เราก็จะได้สองเส้นตัดกันแล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะบีบทั้งสองข้างเข้ามาพร้อมกันเลย นะคะ ส่วนมืออีกข้างนึงนะคะ เราก็จะจัดให้ได้รูปทรงแหลมๆแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ก็จะออกมาในลักษณะนี้นะคะ แล้วขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะทำการพับนะคะ พลิกมาแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ดูตัวอย่างอีกข้างนึงนะคะ เราก็จะพลิกมาแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะทำการพับครึ่งได้เลยค่ะ โดยที่เราจะพับทั้งสองข้างเข้าหากันแบบนี้นะคะ นี่นะคะ แล้วเราก็จะจัดส่วนปีกทั้งสองฝั่งให้ตรงกัน แล้วรีดด้านล่างได้เลยค่ะ นะคะ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะทำการพับปีกเลยนะคะ โดยที่เราจะพับไล่ตั้งแต่ส่วนหัวลงมาก่อนนะคะ นี่นะคะ โดยจะให้ขอบด้านบนนะคะ ตรงกับขอบด้านล่างนะคะ นี่นะคะ พับลงมาเลย นี่นะคะ โดยที่ขอบด้านล่างนะคะ ก็จะเฉียงไปแบบนี้นะคะ
เบิ่งติล่ะ
แล้วพลิกกลับมาค่ะ พับอีกข้างหนึ่งเหมือนกันเลย นี่นะคะ ส่วนนี้กระดาษค่อนข้างจะหนานะคะ เราก็ใช้มือค่อยๆบีบนะคะ ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามากางออกดูพร้อมกันเลย นี่นะคะจรวดรูปทรงแปลกๆนะคะ แต่ว่าร่อนดีอีกแบบหนึ่งนะคะ วิธีการพับก็ไม่ยากเลย น้องๆก็ลองนำไปทำดูนะคะ สำหรับวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ
สวดสวด